เอามาถึงการมองเห็นของคนเราบ้างอาจารย์
ครับ
พร่ามัวเนี่ยมันตามอายุจริงไหม
ครับ คือการซูมของสายตา ถ้าซูมเข้าซูมออกได้ไม่ดี หรือ
ซูมเข้าซูมออกนะ
มองไกล มองใกล้ แล้วตาพร่ามัว
เออปุ๊บ
พอมองไกลเห็นชัด
อ่ะ
พอมองใกล้เห็นไม่ชัดต้องใส่แว่นสองอันอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าสายตาเป็นลักษณะนี้จะได้ผลชัดเจนที่สุด
อ่า
แต่ถ้าสายตาเป็นต้อเนื้อต้อกระจกนั่นคือเกิดจากน้ำเลือดที่อยู่ข้างในนะอาอาจจะต้องกินสารอาหารตัวอื่นเสริมบ้าง
ค่ะ อืม อืม
แต่ตัวนี้ก็ถ้าเรื่องสายตาเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ค่ะ
ใส่ตาแล้วนะบางทีเลยมันพลาๆไปอะไรอย่างเงี้ยพอดีก็เลยมาเจอเพื่อนกันเพื่อนเขากินอยู่ไอ้สาหร่ายแดงเนี่ยนะ เขาบอกเฮ้ยลองกินสาหร่ายแดงดิก็เลยกิน กินแล้วรู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีเอาก็สายตามันก็แต่ก่อนอ่านหนังสือพิมพ์นี่ตัวเล็กๆมองไม่เห็นเดี๋ยวนี้เห็นหมดอ่าเป็นเบาหวานแต่ก็ไปเช็คก็ปกติตอนนี้ความดันก็ปกติ ไม่มีเป็นอะไร ทานก่อนอาหารเช้าสองเม็ด นะแล้วก็เย็นก่อนอาหารสองเม็ด ทานประมาณทักสิบนาทีก็กินข้าวหรือบางทีก็ครึ่งชั่วโมง ได้ผลดี ดีกว่ากินอื่นก็แนะนำเขาทุกคนเนี่ยบอกว่าให้ลองไปซื้อไอ้นั่นมากินสาหร่ายแดงพอเขาปึ๊กเลยยังบอกเขาว่างั้นนะสาหร่ายแดงเนี่ยคุณภาพดีนะถ้าใครเป็นโรคเบาหวาน ความดันนะตาฟ้าตาฝ้าตาฟางอะไรเนี่ย ลุงว่ากินแล้วได้ผล